ทุกคนทำร้ายอ่ะ
เดินสิ เดิน
จะตีให้โง่เลยอะ
มันว่าเหมือนควาย
ร้ายเหนื่อยแล้ว
อ๋ออ๋ออย่าน็อกซิเจอร์เหรอ
เนี่ย คนทอแลมันจะมันมันจะเหนื่อยง่าย
โอ้ไม่ต้องมาเล่นละครบีบน้ำตา
เหนื่อย อีเกม
ไปตีมันแล้วเอ็งจะไปร้องทำไมวะ
ก็อยู่เหมือนคนปกติดิทำอย่างนี้มันยิ่งน่าแกล้งอะ
โอ๊ย
เฮ้ยอ๋อ แค่ไหนวิดีโอหรือเปล่า
ถ่ายวิดีโอไว้
หัว
ก็แปลว่าคุณ
กินหนังกรูจริงไหม
ก็กูมีแต่เนื้อละสิ
กราบเลยไหมคะ
แม่นหลัง
ว่าโอ้มันต้องชอบแน่เลยวะ
โอ้เป็นโรคจิตนะ โอ้มันเป็นพวกมาโซคิสหรือเปล่าเนี่ย
มาโซคิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เหนื่อย
ตะกี้พิงแนะนำว่าให้โออ่ะเป็นคนนำเลยวิ่งกอดเสาร้องไห้กอดต้นไม้ร้องไห้พิม
เขาเหรอ
ให้
พิมพ์เหรอไม่ใช่หรอไม่ใช่พิมพ์เดี๋ยว
อย่าลุก
ฮะ
กูไปเชียงใหม่
โอไปเชียงใหม่ไม่ทันแล้ว
พิมพ์
ใครไปเชียงใหม่
พิมพ์จิกมันให้หน่อย
โอ๊ยเหนื่อย ใครไปเชียงใหม่
กู
ใครวะ
โอ้เหนื่อยไม่พอเหรอ
พี่โอ
ร้อนนะร้อน
มึงมารยาอีกแล้วนะโอ ตบมัน มารยา มารยา มารยานะมึงเนี่ย
ไม่มีใครคิดจะช่วยโอเลยอ่ะ แม่เศร้าอ่ะ
ใครซื้อ
โอ้เขากลัวโอเป็นจริงอะ
โอมองกล้องสิโอ
ได้ยัง แม่งสลัดสิทธิ์สองร้อยกว่าคนอ่ะ
เหนื่อยแล้ว